บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์หนึ่งอายะห์ที่จะให้ทางออกกับทุกสถานการณ์ชีวิต ไม่ว่าจะแย่ขนาดไหนก็ตาม นั่นคืออายะห์ในสุเราะห์อัตตอลากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจาวะยัรซุกุฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจอัลลอฮ์บอกใครก็ตามที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้เขาพบกับทางออก และจะประทานริสกีให้กับเขาอย่างมากมายโดยที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนวะยัรซุกุฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบอันนี้เป็นอายะห์เป็นทั้งกำลังใจและเป็นทั้งแนว how to คือกุรอานเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กำลังใจปลอบใจคนอย่างเดียวไม่ใช่ กุรอานเป็นชีฟาอุลลิมาฟิสซูดูรเป็นกำลังใจเยียวยาหัวใจแล้ววะฮูดันเรียกเป็นทางนำคือกุรอานบอก how to บอกวิธีการที่จะลงมือสู่การปฏิบัติเรามาดูบทเรียนจากอายะนี้นะแล้วก็เอาไปปรับใช้ทุกคนสามารถที่จะนำเอาเนื้อหาสั้นๆของอายะเนี่ยในสุเราะห์อัตตอลากเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้ประการแรกเลยคืออายะนี้อยู่ในสุเราะห์อัตตอลากนะพี่น้องดูว่าอันหนึ่งก็ปัญหาสำหรับชีวิตของคนก็คือเรื่องการหย่าร้างอะไรต่างๆใช่ไหมฮะแสดงว่ามีนัยยะสำคัญว่าอัลลอฮ์ตั้งใจที่จะให้เนื้อหานี้อยู่ในสุเราะห์อัตตอลากเหมือนอัลลอฮ์กำลังจะบอกว่าปัญหาต่างๆที่มนุษย์กำลังประสบพบเจอทางออกอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางออกของอายะห์เนี่ยนะอยู่ในสุเราะห์อัตตอลากดังนั้นนี่คือบทเรียนแรกว่าปัญหาจะขนาดไหนก็ตามแต่อัลลอฮ์สามารถที่จะให้ทางออกได้บทเรียนที่2ก็คืออายะห์นี้พูดถึงการแก้ไขปัญหาแต่ไม่ได้พูดถึงตัวปัญหาถามว่าทำไมอ่ะเพราะว่าวิธีการที่ถูกต้องในการที่จะผ่านพ้นบททดสอบต่างๆในชีวิตไปได้คือการมองข้ามปัญหาบางคนไปเข้าใจผิดคิดว่าปัญหามันก็ต้องเผชิญต้องต่อสู้ต้องใช่มันต้องผ่านปัญหาตรงนั้นไปไม่ใช่ให้หนีปัญหาแต่วิธีการที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือปัญหาเนี่ยอันหนึ่งนะมันต้องมองข้ามปัญหาไปขนาดไอน์สไตน์เนี่ยเขายังพูดบอกว่าถ้าหากว่าคือคนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาที่ตัวเองเนี่ยได้สร้างขึ้นมาด้วยกับสติปัญญาเดียวกับตอนที่สร้างปัญหานั้นมาแต่มันต้องมีสติปัญญาที่มันใหญ่กว่าก็คือหลักการมองข้ามปัญหาและพี่น้องดูอายะนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าใครก็ตามยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ทางออกแก่เขาพูดถึงปัญหาไหมไม่พูดถึงปัญหาแสดงว่าตัวคำศัพท์ที่เราเลือกใช้เนี่ยมันคือวิธีการที่จะก้าวข้ามบททดสอบต่างๆไปได้คือยำเกรงต่ออัลลอฮ์และโฟกัสที่ทางออกไม่ใช่โฟกัสที่ปัญหาอันนี้คือข้อที่2จงโฟกัสที่ทางออกอย่าโฟกัสที่ปัญหาส่วนวิธีการที่เราจะกระทำเนี่ยก็คือยำเกรงอัลลอฮ์ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แม้จะไม่เห็นทางออกก็ตามแต่ไปโฟกัสว่าหาทางออกอันนี้ผมนำเอามาใช้แม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะมัน work ป่ะสมมุติว่าของหายหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะบอกกับบางทีบอกกับลูกหรือบอกกับภรรยาหรือบอกกับคนใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าอย่างเวลาเราหาอะไรต่างๆเนี่ย คือถ้า mindset เราหาแบบว่าไม่น่าจะเจอมันก็อาจจะไม่เจอ แต่ถ้าเราตั้งใจว่ามันจะเจอ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันปรากฏว่าเจออันนี้มันเป็นเหมือนกับตัวอย่างเล็กๆเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่ใหญ่โตแต่ว่าอาการของระบบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเนี่ยมันอยู่ที่ว่าถ้าเราโฟกัสทางออกอันดับแรกเราต้องเชื่อด้วยว่ามันมีทางออกไม่ใช่คนสิ้นหวังไปแล้วสิ้นหวังไม่ได้วะลาตัยอะซูมิรอฮิลลาอัลลอฮฺบอกอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺอินนะฮูลายัยอะซูมิรอฮิลลาจะไม่มีใครสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺอิลลัลกอมุลกาฟิรุนนอกจากกลุ่มชนที่ปฏิเสธเท่านั้นวะมัยยัตตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจาวะยัรซุกุฮุมินไฮซุลายัฮตะซิบแล้วเราบอกจะประทานริสกีโดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินปัญหาด้านเศรษฐกิจการยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามคือไปโฟกัสในสิ่งที่เป็นประโยชน์และทำจิตใจให้สบายตักวาเนี่ยฮาฮูนาตรงนี้อีกส่วนหนึ่งของกระบวนการที่แก้ไขปัญหาเนี่ยเป็นข้อที่3สุดท้ายที่ฝากไว้ก็คือเรื่องโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินนะคือยำเกรงต่ออัลลอฮ์ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ต้องเข้าใจว่ามันคือการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามใช่แต่จุดสำคัญของตักวาคือท่านนบีอยู่ตรงนี้ตักวาฮาฮุนะหมายถึงกระบวนการในการทำความดีของเรามันต้องนำสู่การขัดเกลาจิตใจคือการทำใจให้สงบทำใจให้สบายยะญะอัลละฮูมัครจาอัลลอฮ์จะให้ทางออกแก่เขาและอัลลอฮ์จะประทานริสกีให้แสดงว่ามันอยู่ที่การตักวาบางคนไม่เข้าใจตักวาคืออะไรท่านนบีบอกตักวาฮาฮุนะคือหัวใจคือหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์คือหัวใจที่มันปราศจากมลทินหัวใจที่สงบหรือหัวใจที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบพึงทราบเถิดด้วยการรำลึกต่ออัลลอฮ์เนี่ยคือทำให้หัวใจเนี่ยสงบนิ่งและหัวใจยำเกรงคือหัวใจที่สะอาดหัวใจที่พร้อมที่จะรับโอกาสต่างๆมากมายใครสนใจเพิ่มเติมมันมีหนังสือที่ Baan Muslim ทำมาเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่นะครับแต่ว่าผมพิมพ์มาแค่500เล่มเองแล้วก็เกือบจะหมดแล้วนะครับเพราะพิมพ์มาจำนวนไม่เยอะที่เป็นพิมพ์ครั้งที่2แต่ว่าเพิ่มเติมเนื้อหาชีวิตไม่ได้แย่ก็แค่ต้องการอัลกุรอานอันเนี้ยราคา 1,490 บาทปกติค่าส่งเนี่ย50 บาทคนชมคลิปนี้ผมให้ยังได้ราคาพิเศษก็คือ 1,290 1290 พี่น้องพิมพ์ 1290 พร้อมแถมเล่มนี้ ให้อีก10คน10ท่านนะครับถ้าใครสนใจพี่น้อง CF สนใจ หรือทักไปทาง inbox นะครับทักเป็นเพื่อนก่อนถ้าเป็นแอปสีดำนะครับทักเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็บอกว่าสนใจหนังสือเล่มนี้1290ภรรยาผมเป็นคนเขียนหนังสือที่รวมข้อเขียนให้ชีวิตมีทางไปด้วยแรงบันดาลใจจากอัลกุรอานคือไม่ใช่แค่แรงใจอย่างเดียวแต่มีทางออกด้วยวิธีการเนี่ยความลับระหว่างเรากับอัลลอฮ์ จะมีหัวข้อต่างๆที่ยืนยันขอบคุณที่อดทน หัวข้อต่างๆที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวผ่านทุกอุปสรรคต่างๆในชีวิตเนี่ยไปได้ด้วยกับการอยู่กับอัลกุรอานเพียงพอต่อชีวิตระหว่างเรากับอัลลอฮ์แสงจ้าในวันที่ฟ้ามืดต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าใครสนใจพี่น้อง CF มาได้เลยนะ1290หนังสือมีจำนวนจำกัดนะแล้วทั้งหมดแล้วเนี่ยเล่มนี้จริงๆเนี่ยขาดตลาดไประยะหนึ่งแล้วแล้วคนถามถึงเยอะมากถ้าหมดแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะพิมพ์อีกทีเมื่อไหร่ดังนั้นใครที่ยังไม่มีครอบครองหรือจะมอบเป็นกำลังใจให้กับใครนะรีบ CF มา1290จะพร้อมแถมเล่มนี้อัลกุรอานคำต่อคำฉบับพกพาเล่มนี้ผมเป็นคนเรียบเรียงเองเป็น5อายะห์5สุเราะห์ในอัลกุรอานที่มีสุเราะห์ฟาติฮะห์5อายะห์แรกของสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์กุรซีแล้วก็3กุลนะครับก็จะได้เป็นของแถมไปใครสนใจรีบพิมพ์ว่าสนใจหรือ CF 1290มาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์